หนูฝันหนูอยากจะมีห้องคอมมานานแล้วค่ะ
หนูอยากใช้คอมพิวเตอร์มานานแล้วค่ะ แต่ไม่มีโอกาสสักที
บริษัท Com7 จำกัดมหาชน เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา เพราะบริษัทเชื่อว่าการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาตนเองและสังคม อีกทั้งปัจจุบันการเรียนรู้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้ได้อีกอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ ดังนั้นหากเราสามารถนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยเสริม เด็กและเยาวชนก็จะได้รับประโยชน์ทางด้านการศึกษาอย่างสูงสุด จากแนวคิดดังกล่าว จึงทำให้เกิดโครงการดีๆอย่าง โครงการห้องคอมของหนู ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมการศึกษาที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน โครงการห้องคอมของหนู คือโครงการสร้างห้องคอมพิวเตอร์พร้อมมอบอุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนในชนบท ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้รับโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งปัจจุบันบริษัทได้ดำเนินการโครงการมาแล้วต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 และสามารถสร้างห้องคอมและส่งมอบไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน 7 ห้อง ซึ่งห้องคอมล่าสุด บริษัท Com7 จำกัดมหาชน ได้ส่งมอบที่โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2562
ดีใจที่ได้รับห้องคอมห้องนี้ค่ะ จะใช้ห้องคอมห้องนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ
ตอนนี้ได้คอมพิวเตอร์แล้วหนูดีใจมากๆเลยค่ะ
หนูดีใจมากๆค่ะ ที่ได้ห้องคอมห้องนี้
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ใช้คอมใหม่ค่ะ พอได้รับรู้เรื่องที่เรียนมากขึ้นค่ะ ถ้าไม่รู้เรื่องที่ครูสอนก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตค่ะ
ดีใจครับที่ได้คอมใหม่มีความรู้ยิ่งขึ้นครับ
สำหรับห้องคอมพิวเตอร์ห้องนี้นะครับโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์นั้นมีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างห้องคอมพิวเตอร์ให้กับลูกนักเรียน เมื่อปีพุทธศักราช 2559 นะครับเราได้รับการประสานงานจากบริษัท Com7 จำกัดมหาชน และทางบริษัทได้มอบโอกาสนี้ให้กับทางโรงเรียน สิ่งแรกที่ทางโรงเรียนจะต้องปฏิบัติและก็ทำก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้เด็กๆนั้นเข้าไปใช้ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ตรงนี้ให้อย่างคุ้มค่า ส่วนที่ 2 ก็คือคุณครูจะได้ศึกษาค้นคว้าและก็พัฒนาศักยภาพของตนเอง ตลอดจนให้ทางชุมชนผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ที่สนใจ เข้ามามีส่วนร่วมส่วนใช้ในห้องคอมพิวเตอร์ห้องนี้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ในนามของโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์คณะคุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง และพี่น้องชาวบ้านท่าสวรรค์ทั้งสองหมู่บ้าน ต้องขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ บริษัท Com7 จำกัดมหาชน ร้าน BaNANA ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ในครั้งนี้ ผมคิดว่าโอกาสข้างหน้าก็คงจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเด็กๆบ้านท่าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับ
โดยโครงการห้องคอมของหนูนั้น ได้รับการระดมทุนเพื่อสร้างห้องคอมพิวเตอร์จากหลากหลายช่องทาง เช่น การเปิดโอกาสให้ผู้บริหารและพนักงาน Com7 มีส่วนร่วมนำของมาประมูลขายในงาน Payday ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อนำรายได้จากงานมาช่วยสร้างห้องคอม หรือบรรดาซัพพลายเออร์อย่าง Lenovo Epson King IT Network ที่สนับสนุนมอบคอมพิวเตอร์เครื่องปรินเตอร์และระบบเน็ตเวิร์กในการสร้างห้องคอม และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณลูกค้าที่น่ารักที่มาซื้อสินค้าที่ร้านและงานอีเวนต์ของ BaNANA เพราะหลายท่านได้ช่วยบริจาคเงินลงกล่องรับบริจาคที่ตั้งอยู่หน้าร้านและงานอีเวนต์รวมถึงหลายๆท่านช่วยประมูลสินค้าในงานอีเวนต์ซึ่งทางบริษัทได้นำเงินรายได้จากการประมูลโดยไม่หักค่าใช้จ่ายมาสมทบทุนในโครงการสร้างห้องคอมของหนูอีกด้วย สำหรับห้องคอมล่าสุดที่ทางบริษัท Com7 ได้มอบไปนั้นได้ใช้ทุนไปทั้งสิ้น 1,200,000 บาท ซึ่งเป็นห้องคอมห้องที่ 7 โดยได้รับเกียรติจากคุณณัฐนันท์ เกรติกรยศนันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดบริษัท Com7 จำกัดมหาชนเป็นผู้ส่งมอบห้องคอมให้
อยากฝากขอบคุณพี่ๆ Com7 ว่าหนูดีใจมากที่มามอบคอมให้หนูค่ะ
ขอบคุณที่เอาคอมให้โรงเรียนพวกเราครับ
ขอขอบคุณ Com7 และผู้ใหญ่ใจดีทุกคนค่ะ ที่มามอบคอมให้กับพวกหนูค่ะ
หนูจะใช้ห้องคอมห้องนี้ให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆและหนูให้มากที่สุดขอบคุณค่ะ
หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ
พวกเราบริษัท Com7 สัญญาว่าจะต่อยอดโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปในอนาคตเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลความเจริญได้มีโอกาสเรียนรู้ได้ศึกษาในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างต่อเนื่อง